ZTV.
บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ Honda ในประเทศไทย สร้างประสบการณ์สุดพิเศษแก่สื่อมวลชน จัดงานไทย Honda Press Exclusive Factory Tour เปิดบ้านพาชมกระบวนการผลิตณนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง พร้อมประกาศวิสัยทัศน์สู่อนาคตที่ยั่งยืนตลอด 60 ปีที่ผ่านมา ไทยฮอนด้าได้พัฒนาจากโรงงานขนาดเล็ก สู่หนึ่งในฐานการผลิตที่มีศักยภาพการผลิตอันดับต้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับรถจักรยานยนต์กำลังการผลิตสูงสุดกว่า 6,600 คันต่อวัน และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ 11,000 หน่วยต่อวัน ความสำเร็จนี้เกิดจากมาตรฐานการผลิตระดับสากล โรงงานดำเนินการภายใต้มาตรฐานที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ ควบคู่กับการใช้ทักษะและฝีมือของพนักงานไทยในงานที่ต้องการความละเอียด ซึ่งสะท้อนแนวคิดการผสมผสานระหว่างคนและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมยังเดินหน้าตามเป้าหมาย โดยตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง 46% ภายในปี 2573 และมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปี 2593 ผ่านการดำเนินโครงการพลังงานสะอาดอย่างต่อเนื่อง ไทยฮอนด้ายังคงย้ำถึงเจตนารมณ์ในการยืนหยัดเคียงข้างสังคมไทย เดินหน้าสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพ เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง และพัฒนานวัตกรรมเพื่ออนาคตอย่างยั่งยืนค่ะ